พบกับช่องเศรษฐีดูใบนะคะ วันนี้เราจะมาต่อคลิปที่ผ่านมาที่เราเปิดพัสดุกันที่สั่งน้องชายชนมานะคะ เราสั่งมาแล้วเนี่ยนะคะ ในการเดินทางของน้อง น้องอาจจะ โดนใน ใช้ระยะเวลานานในการขนส่งนะคะทำให้น้องมีใบเหลืองนะคะ น้องเกิดอาการใบเหลือง เพราะว่าที่เราสั่งซื้อแม่ค้าเนี่ยคือจะเป็นสภาพที่สวย เราได้มีวิดีโอคอลกัน แต่พอเราได้รับเนี่ยคือเป็นใบเหลืองนะคะ ถ้าได้รับใบเหลืองแบบนี้เราจะมาปฐมพยาบาลน้องกันยังไงดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเอาน้องอะค่ะไป รดน้ำให้เปียกให้ชุ่มให้น้ำไหลผ่านนะคะ ให้น้ำไหลผ่านนะคะสำหรับคนที่ไม่มีตู้อบ เราสามารถมีอุปกรณ์แบบนี้ที่บ้านได้ถ้าบ้านเราไม่มีพื้นที่นะคะ คือบ้านที่ฉันไม่มีพื้นที่มาก ก็เลยต้องใช้เตาอบแบบที่คิดขึ้นมาเองนะคะ เตาอบน้องมีอะไรบ้าง อุปกรณ์คือตะกร้าค่ะ ตะกร้าผ้าเรานี่แหละค่ะ ราคาประมาณ 25 บาทนะคะ แล้วก็ถุง1ใบ นะคะ แล้วก็ใช้กะละมังใส่น้ำ แต่ว่า น้องคือยาวใช่ไหมคะ เราเลยใช้ไอ้นี่แทนค่ะ เพื่อที่จะใช้ ใส่ในตะกร้าได้สะดวกนะคะ เรามาดูกันนะ เนี่ยค่ะ เพื่อให้น้องใบน้องจะได้ไม่ต้องชนกับถุงนะคะ ถ้าน้องชนกับถุงเนี่ยใบน้องจะเหลืองได้ทำให้น้องใบไม่สวย อบนี่คือการอบคือการปฐมพยาบาลนะคะ เพื่อให้ไม่ให้น้ำระเหย ให้น้องได้ดูแลตัวเองนะคะฟูมฟักตัวเอง เราก็ใส่น้ำลงไปจากกระมังนี้ อุปกรณ์มีไม่เยอะค่ะ อุปกรณ์มีไม่เยอะ นะคะ เราจะอบไว้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ เราจะอบน้องไว้ประมาณ1อาทิตย์ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้องนะคะ เราต้องพยายามอย่าให้น้องโดน อย่าให้น้องโดนถุงนะคะ อย่าให้น้องโดนถุง เนี่ยค่ะ หลังจากนี้เราก็ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ปฐมพยาบาลแล้วก็ต้องมัดถุง มัดนะคะ แล้วเราก็ใช้หนังยางค่ะ เราใช้หนังยางมัดนะคะ ขอหนังยางหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะปฐมพยาบาลน้องไว้ก่อนนะคะ1อาทิตย์เราจะมาดูกัน ว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะไม่ยกไปไหนไม่เคลื่อนย้ายนะคะ ให้น้องอยู่กับที่ เหมือนกรณีต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ เนี่ยค่ะ ต้นนี้เราก็ปฐมพยาบาลน้อง เห็นไหมคะ น้องยังเด็กอยู่เลยค่ะ น้องยังเด็กนะคะ นะคะ มีหลายต้นที่เราปฐมพยาบาลนี่ค่ะ มีหลายต้นนะคะที่เราปฐมพยาบาลน้อง ด้วยวิธีการใส่ถุงใส่ตะกร้าแบบนี้ล่ะค่ะ นะคะ แล้วเรามาดูกันว่าอีก1อาทิตย์ว่าน้องจะมีผลเป็นยังไงนะคะ ใบน้องจะหายเหลืองไหม เรามาพบกันอีก1อาทิตย์เรามาพบกันนะคะ มาเปิดน้องให้กันดู โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเศรษฐีดูใบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ